ยังครับ
อาจจะไม่ได้มีอะไรที่ดีไปกว่าเขา อาจไม่มีเวลาให้เราได้เจอในวันเสาร์ ภาพที่ฉันนั้นเห็นไกลๆก็มีแค่ภาพเรา แต่เธอก็ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะมาแค่ตอนที่เหงา อาจจะมีบางครั้งที่เราทั้งสองต้องไกลห่าง อาจจะคอยโทรหาได้แค่บางครั้งแบบไม่นาน แต่ฉันก็คิดถึงเธอ เพราะฝันถึงเธอ และข้อดีแค่เพียงข้อเดียวที่ฉันรู้ คือรักเธอมากกว่าใคร
ว้า ว เพราะมากหลังจากได้ฟังในช่องทางต่างๆมาตั้งนานวันนี้ได้มาฟังกับ เนื้อเสียงจริงๆแล้วดีใจมากที่ได้เจอยินดีต้อนรับ Deasy ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอเสียงหน่อยค่ะคนในสตู ขอเสียงกรี๊ดกร๊าดหน่อย เป็นยังไงบ้างมาเดลินิวครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างวันนี้
สวัสดีครับ ตื่นเต้นครับไม่
ตื่นเต้น
ได้เตรียมมาว่าต้องมาร้องเพลงแล้วพี่
<laughs> เราจะมีการเตรียมไม่มีการเตรียมกันก่อนค่ะสดๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่
ขอถามถึงที่มาที่ไปของเพลงนี้หน่อยมันเป็นมายังไง
ข้อดีข้อเดียวนะครับเอา
ข้อดีข้อเดียว
ถ้าใน part ของตัวเพลงครับ
ค่ะ
ไม่นับ part content คือ ถือว่าเป็นเพลงที่เกิดขึ้นทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากสำหรับผมครับคือว่า ผมทำท่อนฮุกเพลงนี้เอาไว้เล่นๆสั้นๆนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
วันนั้นได้มีการไปนั่งคุยกับโปรดิวเซอร์แล้วก็เปิดเพลงนี้ให้โปรดิวเซอร์ฟังโปรดิวเซอร์รู้สึกว่า เฮ้ยพี่เชื่อผมเถอะทำเพลงนี้ดีกว่า คือจริงตอนนั้นต้องทำอีกเพลงหนึ่งแต่ว่าโปรดิวเซอร์บอกว่าชอบเพลงนี้มาก
อืม
อยากจะทำแล้วก็เลย ตามใจเขาตามใจโปรดิวเซอร์แล้วก็มานั่งเขียนกันต่อจาก demo ที่มีแค่นิดเดียวเลยครับแล้วก็
อืม
ทำดนตรีกันใหม่แล้วก็รู้สึกว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากแป๊บเดียวเพลงก็คือเสร็จแล้ว เสร็จวันนั้นแล้วก็เพลงนี้ feat กับ Fizzy ด้วยครับแรปเปอร์ในค่ายก็เลย
อ่า
ตอนทำเพลงเสร็จแล้วก็ส่งไปแล้วก็บอกว่าเอ้ยขอสัก verse หนึ่งสิ แล้วเช้าวันต่อมาก็คือได้เลย
อ๋อก็คือฟิซซี่ก็คือจะเป็น
ทุกอย่างก็เกิดขึ้นไวมาก
part ของแรปเขาก็จะแต่งเองในส่วนนั้นใช่ไหม
แรปใช่ครับใน verse สอง ใช่ครับ
อ่ะแล้วก่อนหน้าคือขอย้อนไปก็คือที่จริงมันจะเป็นอีกเพลงหนึ่งใช่ไหมที่ Deasy บอก
ใช่จริงๆแล้วที่จะ
เพลงที่แล้วคือเพลงถ้าเป็นเพลงนั้นอ่ะจะเป็นเพลงเศร้าไหมหรือเป็นเพลง
เป็นเพลงเศร้า มันคือเพลงที
คือเพลงยังไง
่เราอยากจะกลับไปรักกับคนรักเก่า
ก็คือถ้าเป็นเพลงนู้นก็คือเราก็ยังไม่หวานสักทีใช่ไหม
ที่เรามีความเชื่อว่า ยังไม่หวานไม่หวาน
เราก็ยังขมอยู่เหมือนเดิม
ใช่
อ่าแล้วยังไงพอเราเปลี่ยนแบบเปลี่ยนมาทำเป็นเพลงแบบรัก มันแบบว่าต้องแบบปรับจูนอะไรยังไงไหมหรือจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยต้องปรับเพราะมีความรักอยู่แล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
จูนอย่างแรกอาจจะจูน energy ก่อนเลยครับ
<chuckles>
energy
เออเออเออยังไง
ถ้าเราเป็นคน energy แบบซึมๆใช่ซึมๆเศร้าๆหน่อย
อ๋อ อ๋อนี่ที่เห็นว่าซึมซึมเศร้าๆนี่ก็คือไม่ได้แบบว่าเศร้าอะไรใช่ไหมแต่เป็นแบบ
ไม่เป็นอย่างงี้ตั้งแต่เกิดเลยครับ <chuckles>
<laughs>
ก็แบบคนซึมๆหน่อยแล้วก็
อ่า
แต่ว่าจริงๆถ้าสังเกตเนื้อเพลงจริงยังมีความเป็นไอ้ขี้แพ้อยู่เป็นความเป็น loser อยู่ถึงแม้จะเป็นเพลงหวานขึ้นมาแล้วแต่ว่า
เพราะว่า
ก็ยังเป็นดูเป็นมุมมองของผู้ชายที่แบบว่า
พอตัดพ้ออะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่เอาตัวเองไว้แบบ ล่างล่างๆหน่อยอะไรเงี้ยแบบว่าเออดีใจที่เขายอมมาคุยกับเรานะดีใจที่เขายอมมาคบกับเราอะไรเงี้ยแบบว่า
อืม
ดูแบบตัวเองดูกระจอกอะไรเงี้ยใช่
อืมทำไมอ่ะทำไมเราถึงต้องเป็น feel แบบ loser อะไรอย่างนี้
อันนี้น่าจะเป็นนิสัยส่วนตัวด้วยเป็น feel แบบว่าชอบดูถูกตัวเองอะไรอย่างงี้ครับชอบตัดพ้อชอบขี้นอยเป็นคนขี้นอย
อ๋อขี้น้อยใจ
ใช
เอ่อก็เลยแบบว่ามันเป็นที่มาของเพลงนี้แต่ว่าคือจริงๆเนี่ยแต่งมาจากประสบการณ์ส่วนตัวไหมคะขออนุญาตถาม
ใช่ครับก็ส่วนหนึ่งก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็แน่นอนว่าเราต้องมีความแบบว่าใส่สีตีไข่ให้เรื่องมันดู มีอะไรขึ้นหน่อยใช่
กลมกล่อมเออ ยังไงคะข้อดีข้อเดียวขอแบบว่า ที่มาที่ไปของคำนี้หน่อย
จริงๆก็ ผมก็ค่อนอย่างที่บอกไปเลยเป็นคนไอ้หนูขี้แพ้นะก็แบบเป็น feel แบบว่า ค่อนข้างรู้สึกว่าตัวเองแบบไม่ค่อยมีข้อดีอะไรครับเป็นคนไม่ค่อยเห็นข้อดีในตัวเองก็จะเป็นแบบว่า
อืม
เราเห็นคนนู้นคนเนี้ยแบบตัวเลือกคนอื่นผู้ชายดีๆกว่าเราอะมีเยอะเลยแบบว่า เออคนนู้นก็แบบหน้าตาดีแบบหล่อเข้ม ตัวสูงมีฐานะมีรถมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าตัวเองแบบไม่ได้มีดีแบบคนอื่นเขาแต่ว่าเราค่อนข้างมั่นใจว่าเราแบบความรู้สึกที่เราให้คนเขาอะไรเงี้ยมันมากกว่าคนอื่นแน่นอน
อ่า รักเธอที่สุด อาก็เลยเป็นที่มาของเพลงนี้แล้วเป็นยังไงคือแบบว่า คอนเซปต์เพลงของเราเออ
ผมว่าจังหวะมันได้ด้วยเพราะว่าตอนที่ทำเพลงนี้มันก็กุมภาพอดี
ค่ะ
มันเป็นเดือนแห่งความรักพอดีอะไร
อ๋อ
ก็อย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันเลยไวไปหมดเลยครับแบบว่าต้องรีบถ่าย MV เพราะจะต้องปล่อยก่อน วาเลนไทน์ด้วยอะไรงี้เพื่อที่จะ เพลงนี้อยากให้มันเอาไปถูกใช้ในฐานะแบบว่าคนที่เขามีคู่รักมีหวานใจอะไรอย่างงี้อยากจะให้เขาใช้เพลงนี้ไปประกอบ
อา
ความรักของเขาอะไรอย่างงี้
อาในช่วงวาเลนทงวาเลนไทน์
ใช่ครับ
เสร็จสิ้นกระบวนการก็คือเริ่มทำตั้งแต่ตอนช่วงไหนคะบอกได้ไหม
ช่วงปลายๆเดือนมกราครับ
ปลายๆเดือนโอ้โฮเร็วมากเลยนะ
ใช่ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก
แค่ <chuckles> ปลายเดือนมกราเราทำยังเราไม่มีกระบวนการอะไรบ้างคะกว่าจะมาเป็นเพลงนี้
จริงๆเพลงนี้คือผมเขียนที่บ้านก่อนครับเขียนท่อนฮุกขึ้นมาเล่นๆแล้วก็ดองไว้ไม่ได้มีอะไรก็
อืม อ๋อก็คือหมายถึงว่าเขียนท่อนฮุกไว้แล้วนานแล้ว
จนวันนั้นที่เข้าไปทำ ใช่ครับมีอยู่แล้วอะไรอย่างงี้แล้วก็ได้เข้าไปคุยกับโปรดิวเซอร์แล้วก็เปิดให้ฟังแล้วก็โปรดิวเซอร์คือชอบบอกว่าแบบต้องทำอันนี้ต้องทำคือถูก
อ๋อ อืม
taste โปรดิวเซอร์ด้วยอะไร ก็เลยเริ่มทำวันนั้นก็เสร็จในวันนั้นเลยแบบเขียนทุกอย่างเสร็จในวันนั้นทั้งเพลงเลยครับใช่
อืมอืมใครเป็นโปรดิวเซอร์คะเพลงนี้
เป็นคุณเจมส์นะครับคุณเจมส์สุภวิทย์จริงๆเขามีอีกชื่อนึงแต่เขา ไม่ยอมไม่ใช้ชื่อนั้นเขาใช้ชื่อจริงไป
เป็นยังไงคะร่วมงานกันมากี่ครั้งแล้ว
ครั้งแรกนะครับจริงๆเขาคือเด็กเด็กฝึกงานที่เข้ามาในยับอะไรอย่างงี้ใช่แล้วก็
อืมอืม
เพิ่งเจอกันแบบ ไม่นานแต่ว่าแบบรู้สึกเคมีเข้ากันแบบคุยเรื่องเดียวกันได้อะไรอย่างงี้ใช่
คือยังไงเนี่ยแล้วเขาไม่ได้มาเป็นโปรดิวเซอร์แล้วได้ยังไงเพลงนี้
แล้วก็
เออ
จริงๆคิดว่า session แรกๆอาจจะมีความแบบว่าอาจจะให้เข้ามาทำ session demo เล่นๆก่อนอะไรเงี้ยใช่อาจจะยังไม่ถึงขั้น
อ๋อ
ไม่มีใครคิดว่าเพลงนี้มันจะถูกปล่อยออกมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับใช่แค่ลองมาทำเล่นๆกันเข้า session ลองทำดูอะไรเงี้ยแล้วก็ มัน work เออนี่ก็ให้เครดิตเขาด้วยเขาก็เก่งเลยครับเขาทำทุกอย่างไวอะไร
อืม อืมอืม แล้วใน part ของเราร่วมงานกับใครบ้างเพลงนี้
กับเนี่ยครับคุณเจมส์แล้วก็ฟิซซี่ฟุกฟิซซี่ครับเป็นแรปเปอร์คนนั้น
เจมแล้วก็ ฟิซซี่ทำไมถึงต้องเป็น Deasy ค่ะ
จริงๆตอนนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับก็คือมีท่อนว่างอยู่ท่อนหนึ่งแล้วก็คุยกับเขาใน
<laughs>
DM อยู่พอดีแล้วก็เลยถ่ายส่งไปก็บอกเฮ้ยขอ
อ่า
verse หนึ่งสิ
อืมอืม
ไม่มีอะไรครับคุยกันอยู่แล้วก็คือผมอะอยากมีเพลงกับ Deasy อยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่า นึกภาพไม่ออกเพราะว่าแนวเพลงค่อนข้างที่จะ โดดออกจากกันมากอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็
อืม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 
แต่ว่าตอนที่ฟัง beat นั้นอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกับเขาอยู่พอดีแล้วก็รู้สึกว่าเออ ลองเอาภาพเขามาแปะในเพลงดูมันได้ก็เลยส่งให้เขาดู
มันลงล็อกพอดีใช่ไหม
ใช่แล้วเขาก็ไวครับงานไวเหมือนกันคนนี้
อืมอืมอืมภูมิใจไหมคะแบบว่าพอผลงานมันออกมา
ภูมิใจครับเมื่อวานเพิ่งได้มีโอกาสไปโชว์เพลงนี้ครั้งแรกมาแล้วก็
อืม
มีคนร้องได้แล้วก็มายืนกรี๊ดกร๊าดกับโปรดิวเซอร์อยู่หลังเวที
<laughs>
เอ้ยดังแล้วนี่หว่าเรา
โอ้ยคุณดังตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งมารู้ตัวเออ แล้วแบบว่าสำหรับเพลงนี้
ก็
Deasy รู้สึกว่าอยากให้ มอบในความสัมพันธ์แบบไหนเออ แฟนหรือว่าแบบ คนคุยอะไรแบบนี้ได้ไหมกุ๊กกิ๊กใจ
ได้หมดเลยจริงๆแล้วเป็น <chuckles> เป็นคู่รักเป็น แต่ตอนแรกจะบอกว่าเป็นชู้ก็ได้ไม่เป็นชู้
อะไรเนี่ย
<chuckles> เป็นคู่รักเป็นหวานใจกันคนคุยกันอย่างแบบเมื่อวานอะไรอย่างงี้ก็มีคนมาพูดเหมือนกันว่า เออแบบปล่อยเพลงรักให้เราให้เขาแล้วเขาก็ได้แบบมีคนคุยพอดีอะไรอย่างงี้
เออมาตรงจังหวะ
รู้สึกว่าเออมันไม่จำเป็นต้องใช้กับแฟนก็ได้แบบเป็นคนคุยแบบใช้แล้วก็ เลื่อนสถานะกันก็ได้อะไรอย่างงี้แต่ว่าไม่ได้จำเป็นต้องวาเลนไทน์ด้วยคิดว่าเพลงนี้ก็ใช้ได้ตลอดครับ
อืม อืม
สำหรับคนที่อยากจะ อวดแฟนอะไรอย่างงี้อวดหวานใจอวดคนคุยอวดอะไรก็ว่าไป
เออ มี แฟนแล้วก็ไปอวดแฟนกันด้วยนะคะพี่ๆ <laughs> เอาเพลง <laughs> แล้วขอถามถึงความยากในการเขียนเพลงนี้หน่อยมีไหมเออ เพราะว่าปกติเราก็จะเป็น feel แบบว่า
อื ม
ซึมซึมเศร้าๆอ่ะพอมาเขียนเพลงรักมันมีความแบบว่ายังไง
ไม่ยากเลยครับถ้าดูจากระยะเวลาที่ทำก็คือ
เออ <laughs>
ลื่นมาก
อืมอืมอืม
ลื่นไหลมากก็ ลื่นไหลจนผมจะถามจะมี พี่โจ้นะครับเป็นคนที่คอยเหมือนดูแลใน part ของผมเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันลื่นจนผมต้องถามตลอดว่า มันมีอะไรต้องแก้ไหมแบบว่า
อืม
เนื้อของผมมันมีอะไรต้องแก้ไหม part ของผมมีอะไรต้องแก้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่มีไม่มีอะไรเงี้ยแต่คือผมจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะง่ายขนาดนั้นจริงๆเหรออะไร ใช่แต่ว่าทุกอย่างก็ราบรื่นดีครับไม่ได้มีอะไรยากเลย
อืม ราบรื่นจนตกใจเออผ่านไปได้ยังไงอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่
แล้วถ้าเป็น part อื่นล่ะเรารู้สึกว่ามันมี part ไหนที่เราแบบว่ามันท้าทายตัวเราไหม
part ที่ท้าทายอาจจะเป็น
หรือว่าเป็น part การเต้น <laughs>
ใช่ผมว่า อันนั้นคือ part ที่ท้าทายตอนที่ ต้องไปเต้น จะมีคลิปที่ลงใน TikTok ไปนะครับ
อ่า
รู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยสนิทกับร่างกายตัวเองเท่าไร
<laughs>
ใช่แบบว่า ยิ่งบางทีเขาให้ร้องไปด้วยแล้วก็เต้นไปด้วยจะได้จำท่าได้แต่เราไม่ได้ถ้าเราปากเราร้องปุ๊บมือเราหยุดแล้ว
เราจะไม่ไปละ
ใช่
ร่างกายเราจะไม่เคลื่อนไหวละสมาธิเราจะจดจ่อกับการร้องนะ
มือกับขาอะไรงี้ก็ ยากใช่
อ่าเออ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  ไม่ก็อย่าขี้โกงเกินเดี๋ยวถ้าร้องเพลงเพราะอีกแล้วเต้นได้เดี๋ยวไม่มีใครคนอื่นไม่มีงานทำแล้วนะ
คิดว่าถ้าทำได้ทุกอย่างจะเริ่มสนใจเป็นบอยแบนด์แล้วในอนาคตใช่
เออ เอ้ยมีแววนะเออได้อยู่แล้วแบบ
<chuckles>
part อื่นล่ะเออมีไหมลองนึกลองนึกแบบความยากความท้าทาย
part ที่ยากเหรอครับ
ในเพลงนี้แต่ว่ามันชิลมาก
จะบอกว่าการร้องไหมจริงๆเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงที่ร้องง่ายสุดของผมแล้วด้วยเหมือนกัน
อืม อืมอืม
อุ๊ยดูง่ายไปหมดเลย
แล้วเราโอเคไหมล่ะ
เพราะว่า โอเคครับความรักเป็นเพลงรักก็อยากให้เป็นอยากให้ทุกคนคิดว่าความรักมันก็เป็นเรื่องอะไรง่ายๆอะไรแบบนี้แหละครับ
แบบ อืม แล้วความแตกต่างของเพลงนี้ที่แบบแตกต่างจากเพลงอื่นเลยในเรื่องของความเศร้ามีไหม แต่ว่าหรือว่ามันเป็นแบบ
ต่างค่อนข้างชัดเจนเลยครับแบบว่าอ๋อเพลงนี้เป็นเพลงแรกด้วยที่ผม
อืมอืม
มีคนอื่นเข้ามา featuring ในเพลง
อ๋อ
ใช่ จริงๆเพลงนี้ก็เป็นครั้งแรกของหลายๆอย่างเลยครับก็ร่วมงานกับคุณเจมส์เป็นครั้งแรก มีคนมา feat เป็นครั้งแรกเป็นเพลง Feel Good เป็นเพลงแรกๆของผมอะไรเงี้ย
อืมอืม
อาจจะไม่ใช่เพลงรักเพลงแรกจริงๆแล้วผมมีเพลงรักมาแล้ว แต่คนอาจจะไม่คิดว่ามันเป็นเพลงรัก
เราลองพูดมาเดี๋ยวเผื่อเคยฟัง
มันชื่อเพลงว่า Dream ครับมันคือเพลงซิงเกิลก่อนหน้านี้แหละแต่ว่า
อืม
ตัวผมนะตัวผมคิดว่ามันคือเพลงรักแหละแต่ว่า ด้วยวิธีการนำเสนอด้วยเนื้อหาอะไรเงี้ยคนอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นเพลงเศร้าอะไรใช่
อืมอืมอืมอ๋อแสดงว่าถ้าเรามีเพลงรักมาแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเพลงที่แล้วอ่ะเพลงดีมกับเพลงเนี้ยมัน ความยากในการแต่งมันเหมือนกันไหมเพลงไหนยากกว่ากัน
เพลงไหนยากเพลง Dream อาจจะยากคือเพลง Dream เนี่ยมันถูกเขียนเมื่อประมาณแบบ3ปีที่แล้วแล้วครับแต่มันเพิ่งถูกมาปล่อยใช่
โอ้
แล้วก็ ความยากของเพลง Dream คือตอนแรกผมเขียนเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
แล้วก็เขียนมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็เหมือนฟังจนชินหูไปแล้วแต่ว่าเพิ่งถูกให้มาแก้เป็นภาษาไทยทีหลัง
อืมอืมอืม
อันนั้นคือความยากเพราะว่า เป็นคนที่ค่อนข้างแบบถ้าติดอะไรก็ติดไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอาไม่ออกจากหัวอะไรเงี้ยครับใช่
อืม แล้วเพลงข้อดีข้อเดียวเราจะมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษไหมคะตีตลาด
น่าสนใจเหมือนกันแต่ว่า
แบบ นี่แหละ
มีไหมครับ <chuckles>
<laughs> อันนี้ค่ะ
อยากมีอยากจริงๆก็อยากทำเพลงเวอร์ชันภาษาอังกฤษเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
อืม
อาจจะเป็นอนาคต อันไกล
อืมอืมอืม
ใช่
อยากรู้ว่าในความแบบเราจะชอบบอกว่าตัวเราเป็นแบบ loser ยังไงทำไมเราถึงคิดแบบนั้นเออ
ผมว่าผมเป็นคน คิดมากแต่เด็กแล้วมั้งครับเป็นแบบว่าเด็กขี้น้อยใจขี้คิดมากคิดลบกับตัวเองอะไรเงี้ยเป็นคนที่ ไม่ค่อยมีพลังงาน positive ออกมา
อืม อืม
กับตัวเองนะกับตัวเองจะค่อนข้าง negative เลยครับแต่ว่า อย่างเช่น เพลงที่ปล่อยไปแล้วอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนที่ไม่กลับไปฟังเพราะว่า ถ้ากลับไปฟังก็จะกลัวว่าค่อนข้างมั่นใจว่าเราจะต้องอยากแก้อะไรสักอย่างในนั้นแน่ๆเลย
เนาะ
ก็เลยจะไม่กลับไปฟังเลยเพราะว่ามันปล่อยไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้ว
อ๋อ คือเราก็ค่อนข้างจะเป็น
ใช่
perfectionist อะไรแบบนี้ไหม
อาจจะมั้งครับอาจจะเป็นคนคิดมากครับแบบคิดขี้นอยอะไรงี้แบบ ถ้ามันแบบ ผิดจากความตั้งใจเราหน่อยเราก็จะนอยแล้วนอยซึม
อืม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 แล้วเวลาเราปล่อยเพลงไปอ่ะเราได้รับ feedback จากแฟนๆมันทำให้เราใจฟูขึ้นมาไหม
ก็ มี2มุมอะครับอย่างเช่นตอนที่แบบ
เออ
มันมีเพลงที่ได้ยอดวิวแบบหวือหวามาอะไรเงี้ยแบบว่าเป็นหลัก10ล้านอะไรเงี้ยก็ดีใจครับแบบดีใจมากๆเลยแบบว่า
เออเออเออ ค่ะ
เพิ่งซิงเกิลที่2เองแต่ว่าเราก็แบบได้รับ feedback ที่ดีขนาดนี้แต่ว่าขณะเดียวกันเราก็ นอยเหมือนกันแบบว่าแล้วถ้าเพลงต่อไปมันไม่ได้แบบนี้อีกล่ะ
อ๋อเรากดดันตัวเองเหรอ
ใช่ๆเป็นคนกดดันใช่
อืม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  แบบว่าชอบคิดไปก่อนว่า ถ้ามันจะไม่
ใช่ๆผมเป็นคนอยู่กับอนาคตมากกว่าปัจจุบันอะไรเงี้ยใช่
อืม <chuckles>
ครับชอบเอาตัวเองไปอยู่ในอนาคต
เรานำหน้าไป19เสมอไง
ใช่
<chuckles> แล้วเป็นไงเราจัดการกับความรู้สึกเนี่ยไอ้นั่นยังไงอะเออ ถึงเวลา
ก็ จริงๆแล้วผมแทบทำอะไรกับมันไม่ได้แล้วแบบว่า นอกจากปล่อยมันไปแล้วก็ไปทำอย่างอื่นแล้วกันแบบไปทำอย่างอื่นให้เหมือนแบบ เหมือนสะอึกเหมือนเวลาเราสะอึกเราก็ไปทำอย่างอื่นให้มันลืมๆไปเดี๋ยวมันก็หายสะอึกเองใช่แต่ว่าถ้าเรากลับมาว่างๆเราก็จะเป็นอีกแหละอะไรอย่างงี้
อืมอืมอืมแล้วอะไรที่แบบว่า ฮีลใจเราอะไปเรื่องอื่นแล้วตอนนี้เป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องอื่น
เรื่อง heal ใจผมก็อาจจะเป็น
เออเอออะไรที่ฮีลใจ Deasy
อุ๊ยผมชอบดื่มน้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่งครับ <chuckles>
สีอะไรคะ
ผมเป็นคนติดน้ำอัดลมเป็นสีแดงแล้วกัน
อ่า
ใช่สีแดงดำ
อ่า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 
ใช่ใช่ติดเรียกว่าติดเลยดีกว่า
คือเราดื่มแล้วเราจะหายเครียดเลยเหรอคะ
มันสดชื่นครับมันรู้สึกแบบ เริ่มวันมาเราสามารถกินอันนี้ได้เลย
อันนี้คือตื่นเช้ามาเราดื่ม
ได้ผมสามารถทำได้
เอ้ย
<chuckles>
<laughs> อ๋อคือแบบว่าเพื่อปลุก energy เพื่อปลุก energy วันนี้ดื่มมาหรือยัง
ผมว่าผมติดเลยแหละ วันนี้ยังก็เลยเป็นอย่างนี้
<laughs> วันนี้นะคือน้องยังไม่ได้ดื่มน้ำอัดลมนะคะคุณผู้ชมไม่ได้มีอะไรไม่ต้องซึมไม่ได้กินยาเบื่ออะไรอย่างเงี้ยแค่ไม่ได้
ช่วงนี้พยายามงดอยู่ ใช่ <chuckles> ผมพยายามงดอยู่พยายามงดอยู่
อ๋อพยายามงดอยู่
ใช่
อืมแล้วมีสิ่งอื่นอีกไหมที่ฮีลใจเรา
ที่ส่วนใหญ่ผมว่ามันน่าจะเป็นของกินแหละ
อื
แบบว่าเป็นคนชอบกินกินแซ่บ
ม
เป็นคนกินแซ่บ
มีเมนูอะไรที่เราแบบว่า เครียดแล้วกินอย่างพี่เนี่ยก็คือ ส้มตำละ พอแบบว่า
ผมก็สายโซเดียมเหมือนกันครับผมสายโซเดียมเหมือนกัน
เหนื่อยเหนื่อยอ่อม <laughs> อะไรอะมีไหมมีไหม
ใช่จริงส้มตำก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันครับ ส้มตำแล้วก็ ชอบมะละกอเส้นเล็กๆครับ <chuckles>
คือเราไม่ชอบกินมะละกอสับ แบบนี้เหรอ
ใช่ใช่ไม่
แต่มันเป็นชอบมะละกอขูดเราไม่ไปเรื่องนี้เลยไง
<chuckles> ดีครับ
<laughs> อ่ะถือว่ามารู้จักตัวตน
ใช่
แล้วจริงๆมีอะไรที่แบบว่า หลายคนยังไม่รู้เกี่ยวกับตัว Deasy ไหม
เฮ้ยนี่เลยล่าสุด มีคนเอาขนมมาให้
อืม อะไร
เป็นขนมช็อกโกแลตซึ่งผมก็จะบอกเลยผมเป็นคนไม่กินช็อกโกแลตเลยแบบว่า
โอ
ทุก้ชนิดเลยแบบว่าบราวนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่กิน
มีเหตุผลไหมคะทำไมถึงไม่กิน
ตอนเด็กๆเคยกินแล้วตื่นมาป่วย ก็เลย ไม่เกี่ยวกับช็อกโกแลตหรอกจริงๆแล้วผมแค่ไม่ชอบ คือแค่ตอนนั้นตอนเด็กๆอะคิดว่าแบบถ้ากินแล้วจะป่วยแต่โตมาก็รู้แล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันหรอกแต่ว่า ก็เหมือนชินไปแล้วว่าไม่กิน
เหมือนมัน อืม
แล้วผมก็ไม่กินหมูด้วย
ไม่กินหมูด้วยอันนี้เกี่ยวกับศาสนาไหมคะ
ไม่เกี่ยวเลยครับ
อ๋อ
เหมือนกันเลยเหมือนกับช็อกโกแลตเลยคือกินแล้วตอนเด็กๆกินแล้ว มันมีกลิ่นเหม็น คือเรากินแบบหม้อเดียวกับที่บ้านเลยนะแบบพ่อแม่พี่ชายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่มีใครได้กลิ่นที่ผมได้กลิ่นเลยมีผมได้กลิ่นอยู่คนเดียว
เออเออเออ
ก็เลยรู้สึกว่าผมคงไม่ถูกกับหมูอะไรเงี้ย ก็เลยไม่กินเลยครับแบบไม่กินเลย
<laughs> อันนี้แบบใหม่มากนะอันนี้ไม่มีใครรู้ใช่ไหมที่นี่ที่แรกหรือเปล่า
ใช่ไม่เคยพูดในรายการเลยครับ
เออเออเออ
<chuckles>
เอ้ยแต่ปกติอะคนทั่วไปเขาจะเป็นแบบส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบพวกเนื้อวัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ๆคนจะแบบได้กลิ่นเนื้อวัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ผมได้กลิ่นเนื้อหมู
เออ แล้วก็คือก็จะจำฝังใจแล้วเราเคยลองแบบเปิดใจเรามันดูอีกสักครั้งหนึ่งไหม
โอ้ผมลองมาหลายครั้งเลยครับแบบว่ามีสมัยมัธยมก็มีแบบกินข้าวกับเพื่อนในโรงอาหารอะไรก็มีซื้อมาแบบมันหน้าตามันน่ากินเลย
อืม
แบบหมูทอดอะไรกลิ่นมันก็หอม แต่พอเราแบบเคี้ยวไปแล้วมันจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่มันแบบที่เราไม่ชอบเลยครับ
อืม
ก็ให้เพื่อนทั้งจานเลย
อืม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 เมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรนะความเป็น loser ไป
นั่นน่ะสิ อะ
ไป มันเป็น loser ในตัวเรา
ใช่ฮีลใจเรื่องฮีลใจ
เออเรื่องฮิวใจทีนี้อยากรู้ว่า ข้อดีของ Deasy บ้างไหนๆเราก็แบบว่าพูดเรื่องอื่นไปละ
โอ๊ย
ลองพูดถึงข้อดีของตัวเองบ้างละกันวันนี้เราจะมาอวยตัวเองกันค่ะ
ข้อดีของ Deasy ยากเลยเนี่ยอย่างที่บอกเป็นคน
<chuckles>
loser ไม่ค่อยมองข้อดีแต่ว่า เหมือนในเพลงแหละครับผมว่าผมเป็นคนคลั่งรักมาก
อืมยังไงคะความคลั่งรักของเรา
ผมว่าผมเป็นคนค่อนข้าง
<chuckles>
in love ครับแบบว่า take time ให้ได้เยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คิดว่าเป็นคนใส่ใจดูแลเป็นคน
อืมอืมใช้เวลากับเขา
detail มั้งครับเพราะว่าเป็นคนคิดมากก็เลยเป็นคน detail
อื
แต่ว่าจะแบบ
ม
ใช่ <chuckles>
แหละ ขอแอบถามว่าแบบเวลาเรามีแฟนอะเปิดเพลง
ใช่
In Love เวลาเรามีแฟนเราชอบวิธีเหมือนแบบวิธีการแสดงความรักของเราเป็นยังไงเออ
ทุกอย่างเลยครับแบบพูด
คำพูด
บอกรักตลอดเวลา
บอกรักตลอดเวลาอ่ะ
ใช่กอดหอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
skinship
ใช่ทำหมดเลย
จัดเต็มแน่นอน
ใช่
อืมเราเป็นแนวนี้เป็นแบบว่าสายหนุ่งหนิง
ใช่หนุ่งหนิง
แล้วอะไรที่แบบว่าสมมุติถ้าเรามีแฟนแล้วเราแบบว่าแฟนเราทำให้แล้วเราแบบว่า ใจฟูแล้วเกินอะไรอย่างงี้
<chuckles> หมายถึงเราทำให้แฟนหรือว่า
<chuckles> แฟนทำให้เราแฟนทำให้เรา คิดนานเนาะ <chuckles>
จริงๆให้เขา แค่ แค่บอกรักอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันมั้งครับ
อืม
เพราะส่วนใหญ่จะเจอแบบว่า คือผมจะเป็นฝั่งที่ให้มากกว่าอะไรเงี้ยแบบแสดงออกมากกว่าอะไรเงี้ยอีกฝั่งหนึ่งจะแสดงออกน้อยกว่ามา
อืมอืมอืม
ที่เคยเจอมาอะไรเงี้ยใช่ เพราะฉะนั้นเวลาเขาทำทีหนึ่งก็จะแบบ ก็ใจฟูเหมือนกันอะไรงี้
แล้วตอนนี้แอบกระซิบถามได้ไหมคะหัวใจเราใจฟูเราหัวใจเราเป็นสีอะไร
ช่วงนี้ก็ <tsk> ฟูฟู ฟูฟูฟีบๆ
เออ
<chuckles>
ใครมาทำน้องฉันฟูฟูฟีฟีบเดี๋ยวก็มีเพลงเศร้าขึ้นมาอีก
ขึ้นๆลงๆอุ๊ยแต่ว่าเพลงต่อไปก็เศร้าครับ
โอ้
เราแวะมารักแป๊บหนึ่งครับ
เรา <chuckles> ไว้มาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปแล้ว
ใช่ตามเทศกาลแล้วก็เดี๋ยวกลับไปเศร้าเป็น
<chuckles>
nature เรา
อ่านั้นเราพักเรื่องนี้ไปเพลงในอนาคตกันดีกว่าเพลงต่อไปจะเป็นเพลงเศร้าแล้ว
<chuckles>
spoil ได้ไหมคะว่าเป็นประมาณไหน
ได้ครับจริงๆแล้ว เอาไปร้องบ่อยเหมือนกันครับเพลงนี้
อืม
มันเป็นเพลงที่พูดถึงการที่เราอยากจะ ไปเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคนเก่าอะไรอย่างงี้ โดยที่เรามีความเชื่อว่ามันจะ work กว่ารอบที่แล้วอะไรอย่างงี้ครับ
อันนี้คือเพลงที่บอกว่าจะปล่อย ที่จริงจะเป็นเพลงนี้หรือเปล่า
ใช่จริงๆมันคือเพลงนี้แหละครับ
อ่าแต่ว่าเราแวะมาแป๊บหนึ่งเออ
เราแวะมารักแป๊บหนึ่งเราแวะมาหวาน
แล้วก็เราไปขมต่อเราไปขมต่อเพลงนั้นก็จะเป็นเล่าเรื่องราว
<chuckles>
feel นี้
ๆใช่ครับ
แรงบันดาลใจในการแต่งเพลงนั้นล่ะคะเดี๋ยวเรามาครั้งหน้ากันดีกว่าเนาะเรื่องนี้
อา <chuckles> โอ
อ่ะมาถึงความคาดหวังละกันเพลงนี้เป็นยังไงบ้างเราแบบว่าตอนที่ทำเพลงนี้เราคาดหวังยังไงกับ feedback ของแฟน
อยากเห็นแบบใน MV นะครับอยากเห็นคลิป คู่รักแบบใน MV แบบลองเล่นใช้เพลงนี้แบบอวดหวานใจตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่า
ๆอืม
ส่วนใหญ่ที่เห็นในคอมเมนต์จะเป็นแบบว่าได้เพลงแล้วแต่ยัง
ค่ะ
ไม่มีแฟน
<chuckles>
มีเพลงแล้วแต่ยังไม่มีแฟนอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ซึ่งน่าจะเป็นปัญหาหลักๆของ คนฟังตอนนี้
อ่ะก็ถือว่าเพลงเราอยู่ใน list ของคนโสดที่ว่า
ใช่ถือว่า list รอใช้
อ่ะเดี๋ยวมีแฟนเออ <chuckles>
list รอใช้อยู่ใน list รอใช้
เออเออเออแล้วยังไงมี feedback อื่นๆอีกไหมที่เรารู้สึกแบบว่าอ้ายฉันปลื้มจังเลยอยากจะกลับมาเห็น feedback นี้แล้วทำเพลงรักดีกว่า <chuckles>
ก็จริงๆ นี่แหละครับจริงๆก็อยากเห็นคนใช้เพ
อืม
ลงมันเยอะๆแหละครับ
อืมอืมอืม
ใช้เพลงมันให้ถูก ถ้าเห็นคนที่ไม่มีแฟนแล้วใช้ก็อาจจะอยากทำเพลงรักอีกก็ได้แบบว่ารักตัวเองก็ใช้ได้อะไร
อ่า
<chuckles>
อ่าอ่าอ่าเพลงนี้มี
แต่ว่า ขอแวะไปเศร้าก่อนแล้วกัน
แบบไปเศร้าต่อเพลงหน้าอืม
เพิ่งพูดไปกับโปรดิวเซอร์ว่าอยากทำ เพลงรักแค่แบบปีละครั้งอะไรอย่างงี้
โอ๊ย <chuckles>
<chuckles> ให้มันดูแบบ rare ๆหน่อย
อ๋อ นานๆทีเจอคนจะได้แบบว่าเรียกร้องกรี๊ดกราดเกรียวกราวกันเยอะๆอะไรอย่างนี้แต่เราก็จะขมเกินไป
ใช่ ใช่ครับ ให้เขาเศร้ากันทั้งปี <chuckles>
ไม่ทำเพลงลงเพลงรักเลยเราชีวิตเราดิ่งดาวเหลือเกิน
ซึมเป็นคนซึม
ไม่เป็นไรแต่ว่าถือว่า เพลงเศร้าของเราก็คือกินใจเหลือเกิน ขนาดมีแฟนก็สามารถร้องไห้ได้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าเพลงรัก คนไม่มีแฟนนี่เอาไปเล่นไม่ได้ถ
เอือ <chuckles>
อว่าเป็นปัญหาแสดงว่าทำเพลงเศร้าดีกว่า
เพลงเศร้าดีกว่าอกไม่อกหักไม่กล้าบอกผัวนะพูด <chuckles> อ่ะทีนี้มาถึงอ่ะขอถามถึงเหตุผลที่ต้องฟัง เพลงนี้หรือไม่ก็เพลงอื่นๆของ Deasy ขอแบบว่า ทำไมถึงต้องฟัง Deasy คะ
ก็ถ้า อยาก รู้จักคนขี้แพ้ทำเพลงครับก็ อยากให้มาฟัง Deasy กันนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ สุขเศร้าเหงารัก ก็ยังโชว์ความเป็นขี้แพ้ให้ทุกคนได้เห็นนะครับก็
อ่า
คนฟังแล้วก็ถ้าฟังทั้งหมดแหละลองอ่านเนื้อเพลงดีๆก็จะรู้เลยว่าแบบ คนคนหนึ่งมันจะ ขี้แพ้ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อืมอืมอืม
ใช่
เราจะได้เห็น Deasy ที่เป็นแบบว่า ผู้ชนะบ้างไหมคะ
ผมเชื่อนะ อุ๊ย
<chuckles> หรือคงคอนเซ็ปต์
เอาไว้ตามวัยดีกว่าครับคิดว่าโตขึ้นอาจจะมีความเป็นผู้ชนะมากขึ้นเลย
อืม อืมอืม
แต่ว่าตอนนี้ ขอเป็นวัยรุ่นซึมๆไปก่อน
<chuckles> ลืมเศร้าๆไว้ก่อน
ใช่
สุดท้ายค่ะถ้าอยากฟังเพลงของ Deasy ติดตามผลงาน ของสุดหล่อเราสามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ได้ที่ช่อง YouTube Deasy เลยครับ DEASY นะครับ Deasy ครับผม มีให้คนเลือกสรรทุกเพลงเลยครับ
อืม แล้ว
มีเพลงน่ารักน่ารักสมัยก่อนก็มีครับเพลง cover ก่อน
แบบ อืม อืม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  สุดท้ายแล้วนะเราจะปิดจบไปด้วยการที่ให้ Deasy ร้องเพลงแล้วก็เต้นคอนเทนต์นะคะ ได้ไหมคะ
ได้ครับ เต้นหรือร้องเพลงเลยครับ
เต้นไปด้วยร้องไปด้วยจะได้เห็นว่าการไม่สนิทกับร่างกายเป็นยังไง
ผมว่าผม ได้ครับ
อย่างนี้อย่างนี้ไป
แต่มันต้องเต้นเป็นคู่เพลงนี้
ช่างภาพค่ะ ต้องเต้นเป็นคู่ หนูต้องเข้าเฟรมไหมคะพี่
ใช่มัน
เอาเอ้ย เดี๋ยวสอนก่อนอ่ะสอนก่อนละกันมันมียังไงบ้างถ้าเต้น
ผมเชิญอาจารย์ได้ไหม
เอออาจารย์มา เอออาจารย์
อาจารย์เต้น Mirror ให้หน่อยครับ
เดี๋ยวเราจะสอนท่าเต้นเพลงนี้กันนะคะ
อาจจะไม่ได้มี อาจจะไม่ได้มีอะไรดีๆไปกว่า
<laughs> ชี้ไป
ไปก่อนชี วันเสาร์
ค่ะแล้วก็
มีแค่ภาพเราก็กระโดดกระโดด
เรา ก็
ตกใจ
อ่ะเราต้องตกใจเบอร์ไหนคะเบาๆเนาะ
ใช่แบบเดี๋ยวหลุดเฟรม เธอไม่ต้องกลัวฉันจะมาแค่ตอนที่เหงา
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วก็
เราก็หลังจากนั้นก็ฟรีสไตล์เลยครับ
ได้ค่ะ ได้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะ Deasy จะโชว์ให้คุณผู้ชมดูนะคะ หนูต้องไปเต้นด้วยไหม พี่ๆค่ะอ่ะมาไม่ต้องรอช้า
ได้ครับ
คุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวเราจะเต้นแล้วก็สามารถติดแฮชแท็กคอนเทนต์นี้ได้ยังไงบ้าง
แฮชแท็กข้อดีข้อเดียวนะครับ
ไปกันเลยค่ะ ยังไงร้องเพลงเลยค่ะ
อาจจะไม่ได้มีอะไรดีๆไปกว่าเขา
อ่ะ
อาจไม่มีเวลาให้เราได้เจอในวันเสาร์
ไหน
ภาพที่ฉันนั้นเห็นไกลๆก็มีแค่ภาพเรา
เราอย่างนี้อ่ะ
เธอก็ไม่ต้องกลัวฉันจะมาแค่ตอนที่เหงา อาจจะมีบางครั้งที่เราต้องฟรีสไตล์เลยครับ
เราต้องซ้อนลงไก่
อาจจะคอยโทรหาได้แค่บางครั้งแบบไม่นาน แต่ฉันก็คิดถึงเธอ
ฉันก็คิดถึงเธอ ก็ฝันถึงเธอและข้อเดียว
และข้อดีแค่เพียงข้อเดียวที่ฉันรู้คือรักเธอมากกว่าใคร
ทุกคนไปติดแฮชแท็กแล้วก็ทำคอนเทนต์เพลงนี้ได้เดี๋ยวเดซี่
ผมเชื่อว่าคนทางบ้านน่าจะเต้นได้ดีกว่าผม
เพราะว่าหนูก็ไม่ค่อยจะสนิทกับร่างกายตัวเองเท่าไหร่เหมือนกันนะติดแฮชแท็กแล้วเดี๋ยวน้องก็จะเข้าไปส่องหนูแน่นอนใช่ไหม
ใช่ไปส่องตลอด
และนะคะนี่ก็คือ Deasy แล้วก็เพลงข้อดีข้อเดียวฝากทุกคนด้วยนะคะกล้องไหนเอ่ย
ฝากด้วยครับข้อดีข้อเดียวครับ